สวัสดีครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครัับ
บ ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับ รุ่นพี่นะครับที่ชัยนาท พี่พี่ป๊อตนะครับ รุ่นสิบเอ็ดนะครับ
ครับ
เอ่อ วันนี้เราก็จะคุยในประเด็นในเรื่องของทุนนะครับ เนื่องจากว่าผม แนะนำนิดนึงพี่ป๊อตรุ่นสิบเอ็ดแล้วก็ เอ่อพี่อาจารย์ใหม่นะครับ ไม่ใช่อาจารย์เพิ่งเข้านะครับ อาจารย์ อาจารย์เข้านานแล้วใกล้เกษียณแล้วด้วย <laughs> แต่ชื่ออาจารย์ใหม่นะครับ พี่ใหม่รุ่นสิบสามนะครับ ก็ วันนี้เรามาดูเรื่องของ นักศึกษาที่รับทุน นี้เราก็มาเจอพี่ป๊อตพี่ป๊อตก็เล่าว่าพี่ป๊อตก็ได้ทุนเรียนสมัยเรียนใช่ไหมครับพี่
ครับใช่
ครับครับเอ่อตอนนั้นเป็นทุนอะไรยังไงครับพี่
อ่าผมได้ทุน น่าจะเป็นเรียนดีแต่ยากจนนะครับ
ครับ
ได้ทุนจากมูลนิธิจุมพจน์ปันทิพย์
ครับ
คุณแม่ของหม่อมสุขุมพันธ์บริพัตร ก็จะเป็นทุนต่อเนื่องจนจบสี่ปีนะครับ
ครับ
อ่าก็จะมีจ่ายค่า ค่าหน่วยกิตให้เราทั้งหมดค่าหอพัก
ครับ
แล้วก็ค่าใช้จ่ายส่วนตัวเนี่ยจะให้ เดือนละพันห้า
ครับ
ครับ สมัยโน้นถือว่าเยอะใช้ได้
ครับ
ครับผม
ทีนี้ ก็อยากให้พี่เล่าชีวิต ตั้งแต่สมัยเด็กเลยพี่ว่า เป็นไงมายังไงถึงจะไปได้รับทุนตรงนู้นนะฮะ เด็กๆนี่ยังไงพี่
โอเค
พี่เป็นคนที่
ผมเป็นคนนครสวรรค์อำเภอโขกพระ
นครสวรรค์ครับ ครับ
พ่อแม่นี่เกษตรกรเป็นชาวนาเต็มตัวเลย
อ่าชาวนาเต็มตัวนะพี่ครับ
คือครอบครัวเนี่ยจะมีลูกทั้งหมดแปดคน
อ๋อลูกเยอะนะฮะ
แม่ผม ใช่ลูกเยอะแล้วก็
ครับ
เอ่อผมโชคดีที่ครอบครัวผมคือพ่อพ่อเนี่ยเห็นความสำคัญการศึกษา
ครับ ครับ
ส่งลูกเรียนทั้งหมด แปดคน
อืมพี่คนที่เท่าไหร่นะ
อืมเพราะฉะนั้นผมเป็นคนกลางคนที่สี่
คนกลางครับ ครับ
ก็ เอ่อเป็นคนที่เรียนสูงที่สุดในในบ้าน
บรรดาครับ
อ่านะแต่ว่าช่วงที่เรียนเนี่ยก็คือ ช่วยพ่อแม่ทำนา
อ่า ทำนาไปด้วยครับ
ทำนาทำไร่ทำสวนตลอดเวลาแล้วก็ช่วงช่วงปิดเทอมเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ต้องไปรับจ้างทำก่อสร้าง
ครับ
ประมาณนั้นเพื่อหาหาค่าเทอมให้ตัวเอง
ครับ อ๋อ
อ่า
หมายถึงตอนเป็นนักเรียนนะพี่นะ
เป็นนักเรียนที่นครโรงเรียนนครสวรรค์
ครับ ครับ
โอเคแต่ว่าช่วงที่เรียนนครสวรรค์เนี่ยไม่ไม่ คือด้วยความที่เป็นเด็กเราแม้ว่าบ้านเรายากจนเนี่ยเราเราไม่กล้าที่จะขอทุน
ครับ ครับ
เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าบ้านเราบ้านเราใหญ่
ครับ ครับ
ไม่สัไม่ไม่น่าจะขอทุนได้อะไรประมาณนั้นเออทั้งทั้งที่ว่า
ครับครับ ครับ
อืมทางบ้านไม่ค่อยมีฐานะอะไร
ครับ
ถือว่ายากจนเลย
ครับ
โอเค
เอ่อ รุ่นพี่นี่ก็เข้าปีสอง
สอง
สองสามได้ไหมอาจารย์
สองสองสามสองสามรหัสสองสาม
รหัสสองสาม
ใช่ใช่
ก็ครบ
สี่สิบปี
สี่สิบปีพอดีนะครับ สี่สิบปี
ใช่ใช่
ส- สมัยนั้นมีทุนไหมอาจารย์
ก็เป็นทุนมีหลายมีทุนคณะมีอยู่แล้วแต่ไม่เยอะ
ครับ
ทุนน้อยทุนน้อย
ครับอ๋อไม่คณะไม่เยอะนะครับ
ใช่
ครับ
ก็ปีนี้ต้องไปแน่นอนขึ้นดอยอ่าปี
ใช่ใช่ครับไป
อ่า
นี้ต้อง
ไปไป
ต้องไปเพราะครบสี่สิบปี
ไปขึ้นดอยแน่นอน
ใช่
นะครับ
คือทุนที่ผมได้ตอนนั้นเนี่ยทั้งรุ่นเนี่ยจะได้ทุนเดียวกันเนี่ยสองคน
ครับ
อืมโอเคได้แค่นั้นเองมีแค่นั้นเองครับผมอืม
อืม ครับครับ
พี่ครับถ้าตอนนั้นถ้าไม่ได้ทุนเนี่ยเราจะชีวิตเราคุณพ่อจะต้องลำบากส่งเรามากไหมครับ
เออจินตนาการไม่ได้เลยคือคือไม่รู้ว่าจะจบหรือไม่จบ
อ๋อครับแสดง
อืม
เพราะว่า
แสดงว่าทุนเนี่ยช่วยให้เรา
เออ
สามารถจบได้ผ่อนคลายปัญหาชีวิตของเราของที่บ้านได้ด้วย
ใช่ ใช่ใช่เนื่องจากว่าครอบครัวครอบครัวผมมีน้องอีก
อ่า
สี่ท่านเพราะฉะนั้นคือน้องเนี่ย
อ่า
อืม
เรียนหมดเลยเพราะฉะนั้นคือ
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยแม่อ่าอ่ารายจ่ายทั้งหลายจะให้ไปที่น้องคือผมเนี่ยอยู่ได้ด้วยทุนอย่างเดียวเลยที่จบมาได้นี่ด้วยทุนอย่างเดียวเลยเพราะฉะนั้นคือความรู้สึกคือถ้าไม่มีทุนเนี่ยมันมัน
ครับ ครับ
สาหัส
ครับ
สาหัสมากสาหัส
สาหัส
ครับครับเพราะไม่รู้จะเป็นยังไง
มากสาหัสมากครับ ใช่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 
ครับ แต่พอดีพี่โชคดีก็คือว่าอันดับหนึ่งก็คือพี่สามารถเห็นว่า เอนทรานซ์ โควต้า
ใช่ใช่
เข้าไปที่คณะวิศวะมชได้
ครับครับ
แล้วก็โชคดีที่สองก็คือได้ทุน
ครับใช่ใช่
นะครับ
ได้ได้ทุนเรียนดีนี่จบเกรดเท่าไหร่พี่
จบที่คณะเลยฮะ
เอาไหม เอา เอาไหม จุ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 
จบเท่าไหร่
เออ คือจบจบมศห้าโรงเรียนชายประมาณสามจุดเจ็ดสามจุดแปด
อ่าสูงสูงสูง
ครับ ครับครับ
ที่คณะนี่เป็นเอ่อน่าจะเป็นกิจผมเป็นเด็กกิจกรรมด้วยประมาณนั้นนะ
ครับครับ
อ่
ครับ
เป็นนักกีฬาของของคณะเป็นนัก
า
ครับนัก
เอาเอาว่าเกรด
ฟุตบอลนักตะกร้อ
ฟุตบอลครับ
เท่าไหร่เอาเกรดเท่าไหร่เอาตรงตรง
ครับครับ ครับ ครับ
จบมาสองน่าจะสองจุดสองห้าประมาณ
อ่าโอเค
สองห้า
นี้
โอ้
ครับสอง
นะครับ
ยสมัย
จุดสอง
ผม
สมัยนั้นสองจุดสองห้าไม่ไม่น้อยนะไม่น้อยนะสองจุดสองห้า
ไม่น้อยฮะ ฮะฮะ ครับ
เดี๋ยวรบกวนพี่เล่าพูดถึงให้น้องๆฟังหน่อยได้ไหมให้ให้
คือคือ คือผม ผมอยากจะถามพี่เขาว่าหลังจากที่พี่มีโอกาสได้ทุน แล้วพี่ก็ได้จบจากคณะวิศวะ
อืม อืม
เอ่อ มชมาเนี่ย ชีวิตพี่เนี่ย เป็นยังไง
เปลี่ยนแปลงไปยังไง
อ่า
เปลี่ยนแปลงไปยังไงจนถึง
อ่า
โอเคโอเคคือ
วันนี้ครับพี่
ถ้าจะบอกว่าโชคดีก็โชคดีนะฮะคือผมจดรุ่นสิบเอ็ด รุ่นสิบเอ็ดเนี่ยมีประมาณสองร้อยคนนะฮะ
ครับ
คือเอ่อโชคคำว่าโชคดีของผมคือรุ่นสิบเอ็ดเนี่ยเป็นรุ่นที่รักกันมาก
อืมเหนียวแน่นพี่รุ่นนี้
คนเหนียวแน่นเหนียวแน่นนะฮะแล้วอืม
รุ่นรุ่นพี่แหลมพี่เสย
อ่าใช่ใช่
พี่เน้งนะครับ
คือรุ่นนี้ทั้งรุ่นเนี่ยจะประคับประคองกันหมด
ครับ ครับ
จะไม่มีวิศวกรที่ตกงานรุ่นสิบเอ็ดนะฮะส่วนใหญ่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์จะมีงานทำกันหมด
ตอนนี้พี่พิเชษเป็นประธานรุ่นอยู่
ใช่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 คราวนี้ก็รุ่นสิบเอ็ดเนี่ยจะมีกองทุนของรุ่นด้วย
ครับ ครับ
เอาไว้จุนเจือสำหรับอ่าพวกลูกหลานของของเพื่อนเราที่พ่อเสียแล้วหรือว่าไม่มีอะไรนะก็จะมีกองทุนของรุ่น
ครับ ครับ อืม ครับ
เพื่อช่วยเพื่อช่วยเฉพาะในในรุ่นผมอยู่
อุปถัมภ์ค้ำจุน
ใช่
ครับ
ทีนี้เนื่องจากว่าไอ้ไอ้ผมเนี่ยผ่านการได้ทุนมาเรียนจบมาแล้วมีชีวิตสามารถมีชีวิตอย่างทุกวันนี้ถือว่าถือว่า
ครับ
happy กับชีวิตแล้ว
ครับ
นะเพราะฉะนั้นคือตอนนี้ที่ช่วยมหาลัยได้ก็คือหนึ่ง
ครับ
มีโครงการที่ปั่นจักรยานเพื่อน้องเพราะฉะนั้นคือหาเงินให้น้องให้ทุนให้น้องอันนี้คือช่วยด้วยความเต็มใจอย่างยิ่งเต็มที่อย่างยิ่งเพราะว่าเราเห็นความสำคัญของการที่ได้ทุน
ครับ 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 ครับรายการของมหามหาวิทยาลัย
นะ ใช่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 
นะครับก็มีโรดโรดเขาเป็นอ่าอ่าตัวคนหัวหัวจักรสำคัญอยู่ก็
ใช่แล้ว โหลดรุ่น อ่า
สวนกันไปสวนกันมาพี่สองสามวันนี้ผมกับโรดครับ
ใช่ใช่
ครับแล้วทุกวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะพี่นะ
เอ่อถ้ามองย้อนกลับไปในอดีต
ครับ
ก่อนเราเข้ามหาลัยเนี่ยถือว่าผมผมผมพอใจกับชีวิตปัจจุบันละ
ครับครับ
เอ่อพร้อมที่จะตอบแทนสังคมตอบแทนมหาลัยได้แล้วนะตอนนี้ครับผมโอเค
ครับ ครับครับครับ
พี่มีพี่มีอะไรให้คุยกับพี่ๆน้องๆของเราที่ตอนนี้ชีวิตเริ่มผ่อนคลายแล้วเรา
นั้น
อืม
อยากให้ผมอยากให้ให้พี่ๆน้องๆของเราที่ชีวิตเริ่มผ่อนคลายแล้วเนี่ยกลับไปช่วยน้องๆที่อาจจะขาดทุนทรัพย์เหมือนพี่แต่ก่อนนะครับพี่มีอะไรจะจะ
อืม
เนื่องจากเนื่องจากว่าตอนเนี้ยเรามีโครงการทุนลูกเราชาวเกียร์
แนะนำเขาไหมครับ อืม
แล้วก็ผู้ชมของเราตอนเนี้ยก็คือรุ่นพี่ๆวิศวะที่จบไปแล้วนะครับเพราะว่าทุนเนี้ยเป็นทุนซึ่งเอ่ออย่างปีเนี้ยมีสิบสามทุนแล้วก็มีทั้งบุคคลให้เป็นในนามบุคคล
อืม อืม น่าจะพอ
ซึ่งเป็นศิษย์เก่ารุ่น
อืม
รุ่นต่างๆแล้วก็บางทุนก็ให้เป็นในนามของรุ่น
ครับ รุ่นใช่อืมอืม
นะครับ ก็ก็ให้อยากจะให้พี่คุยกับเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกทุกรุ่นว่า
ทุกทุกทุกรุ่นนะครับว่าเอ่อ
เออ
การให้ทุนดียังไงน้องน้องที่ได้ทุนเขาจะมีชีวิตอะไรอย่างไรถ้าเราได้ช่วยเหลือเขาอะครับ
อ่าอ่าครับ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  ครับครับ ครับ
ครับเอ่อความคิดผมนะครับอ่าเรื่องการให้ทุนเนี่ยคือ บางบางบางคนทั้งน้องทั้งพี่เนี่ยอาจจะไม่ซึมซับ ไม่ได้สัมผัสชีวิตจริงๆจังๆของของของนักศึกษาที่อยู่ต่างจังหวัดบ้างหรือที่พ่อแม่ไม่มีจริงๆเลยเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
จะไม่ค่อยไม่ค่อยซึมซับเท่าไหร่
ครับไม่อินนะพี่ไม่อินครับ
ไม่อินเท่าไหร่
ครับ
แต่ว่าคือผมเนี่ยอินมากๆเพราะฉะนั้นคืออยาก
ครับ
ขอให้พวกเราพวกรุ่นผมรุ่นพี่รุ่นน้องที่มี
ครับ
ที่มีกำลังพอ
ครับ
เยอะไม่เยอะไม่เป็นไร
ครับ
อยากให้ช่วยน้องที่ที่ที่กำลังจะมีอนาคตเป็นวิศวกรที่ดีหรือ ของของของมชนะฮะ
ครับ
ของมชนะฮะ น่าจะช่วยกัน ใช้คำว่าอะไรช่วยกันส่งเสริมให้น้องพวกนี้ออกมาเป็นวิศวกรที่ดีของของสถาบันหน่อย
ครับ
นะครับ
ครับ เพราะผมก็ทราบจากทางอาจารย์ใหม่ว่าน้องที่ได้ทุนเนี่ยก็คือเป็น เป็น generation แรก
อืม
ที่มีโอกาสได้เข้าไปเรียนในระดับมหาวิทยาลัย
ทั้งทั้งครอบครัวของเขาเขาจะเป็นคนแรกที่จบปริญญาตรีล่ะ
อ่า อ่า
ครับนะครับแล้วก็
ครับครับครับ
แล้วก็มีความประพฤติดีเรียนดี
อืม อืม
นะครับ
อืม
ซึ่งเราไปเยี่ยมมาเนี่ยก็เป็นอย่างนั้น
อืม ครับ
เกือบทั้งนั้นเลยนะครับ ทุกหลังอะที่ผมไปจะเป็นอย่างนั้น แล้วก็ส่วนที่ผมจะโปรโมทเนี่ยคือว่าหนึ่งทุนเนี่ย หกหมื่นบาท ตอนนี้ที่เราตั้งไว้คือหนึ่งทุนหกหมื่นบาทต่อต่อปี
เยอะมากครับ ต่อปีอ่า
นะครับ แล้วก็ให้สี่ปี ก็จะเป็นสองแสนสี่
ครับ
นะครับ สองแสนสี่เนี่ยถ้าสมมุติว่าอ่าเราแบ่งเป็นปีละหกหมื่นเนี่ย หารออกมาก็จะเป็นเดือนละห้าพัน
อืม
นะครับสิบสองห้าหกสิบ
ครับ
เดือนละห้าพันเนี่ยสมมติทั้งรุ่นเนี่ย
อืม
ช่วยกันให้ในนามรุ่น
ร้อยคนร้อยคน
อืมใช่ครับ
นะครับ สมมติว่าเอาผมเอาง่ายๆว่ารุ่นหนึ่งร้อยคนเนี่ย
อ่า
อ่าห้าพันบาทในร้อยคนเนี่ยก็จะเดือนละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
นะครับ ก็น่าจะ แบ่งเบาภาระ
ของ
ของผู้ให้ทุน
ของผู้ให้ทุนอ่า
ได้มากพอสมควรนะครับถ้าในนามรุ่น
โอเค
แต่ก็มีหลายท่าน ที่มีความประสงค์จะให้เป็นในนามบุคคลนะครับ
อืม
ท่านก็จะจ่ายมาเดือนละหกหมื่นนะครับ
อืม
ตัวเลขตอนนี้มันมีมีหลายตัวเลขนะครับปีที่แล้วสองปีก่อนยังเป็นห้าหมื่นอยู่ แต่ตอนนี้มันมีเรื่องของอื่นๆเรื่องของโน้ตบุ๊กที่จะต้องใช้ในการเรียนผ่านระบบออนไลน์นะครับ
เรื่อง ใช่
ก็ ประมาณประมาณหกหมื่นบาทนะครับแล้วก็สี่ปีคือสองแสนสี่
จอแสเสียครับ
ครับ ก็
แต่ว่าความรู้สึกความรู้สึกของ ของเด็กที่ได้รับทุนเนี่ยนะคือหนึ่งกูต้องตั้งใจเรียนอ่าพูดจาหยาบหน่อย
นะครับพี่
<laughs> คือเราต้องตั้งใจเรียนเพื่อ
พวกเราเท่านั้นพี่พูดได้พี่
เพื่อเพื่อให้จบภายในสี่ปี
ครับ ครับ
นะจบมาแล้วต้องตั้งใจทำงานเพื่อเพื่อจะอยู่ในสถานะที่พร้อมที่จะให้ทุนรุ่นน้องต่อไป
ครับ
ความรู้สึกนี้มันจะฝังอยู่ในพวกที่ที่คือ
ครับ
ได้รับทุนมาครับ
ครับ ครับครับ
เออประมาณนั้น
เพราะว่าเราได้โอกาสนั้นก็อยากจะหยิบยื่นโอกาสนั้นให้กับรุ่นต่อๆไปนะครับ
ใช่ใช่ รุ่นใหม่ใช่ใช่ใช่
ครับ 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 วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ พี่ป๊อตนะครับ
ครับผม
เกียร์สิบเอ็ดนะครับ ในนามของผมกับอาจารย์ใหม่นะครับ ขอบคุณครับพี่
ครับสวัสดีค
ขอบคุณคร
ครับครับ
รั
ับ
บ
ขอบคุณทางบ้านด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ครับ